ครับพบกับ DekBanNok ครับวันนี้ จะมาดึงเบ็ดปลาไหลนะครับ ดูนะครับทุกคน
เฮ้ยมันดึงไปแล้ว เฮ้ยดู
นะครับ นะครับ
โอ้โอ้โอ้สู้แรงว่ะเราดึงออกมาเลยนะครับ
โอ้โหเฮ้ย
Amazing Amazon
ไม่ซิ่งไม่ซอนครับทุกคน
มา
ดูเป็นไงบ้างครับ นี่
ถือว่าใช้ได้
ตัวแรกของเราวันนี้
แล้ว
โอ้โห นี่ สุดยอดครับสุดยอดครับ นี่โอ้ย มึงจะต้องเอามือจุ๊บพี่ใจก่อน
Amazing เป็นแรงมันเยอะว่ะ
แรงเยอะกะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยนึกว่าของไป อุ้ย เดี๋ยวเราขอมันออกนะครับ
ครับเอาไปออกก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม มาแล้วครับทุกคน ดูนะครับวันนี้เราจะมาตกปลาไหลกัน นี่คือระดับเสียงของเรา มาดูกันว่าเขาจะได้ไหม ดึงนะครับขอดึงนะครับ
มาดึงเราไปแล้วมาดึงไปแล้วนี่
นี่ออกมาแล้ว
อุ้ยเชี่ยตัวใหญ่อุ้ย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 เชี่ยตัวใหญ่นะบ่อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหลืองซาง
ดับเบิลวันครับผม
เหลืองซางครับ โอ้ยตัวใหญ่มากเลยครับทุกคนดู ดูซ้าย โอ้ย2 นิ้ว 8ครับทุกคนโอ้โห โอ้เอกครับเอกครับ โอ้ เอกครับผม โอ้ย2ตัวนะครับทุกคน แล้วมันได้2ตัวแล้ว นี่
มี2ตัวแล้วนะครับเบ็ดแล้วก็หมดแล้วเหลือเบ็ดตัวสุดท้าย
เราเบ็ดมา3อันนะครับแต่ว่าได้ 2อันแล้วโอ้ยตัวพ่อตัวลูก
ตัวพ่อมันตัวพ่อมัน
มันจะหวานกัน
อู้เลือดออกเลย อู้มันกินลูกแง่เอ็ม
ก็มันดูดพืชแล้วมันก็เข้าบ้านเลย
ดึงอีกได้ก็ได้ดูดิแก
ว้าว ฝีมือครับฝีมือทุกคนฝีมือดู เหลืองซางอ่ะทุกคน ตัวนี้ก็เหลืองซางครับ เหลืองซางนะครับ เยี่ยมครับ
Good
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ